คุณผู้ชมฟังเสียงนี้สิครับคุณผู้ชมครับมาฟังกัน โอ้โห โอ้โห มันควรไหมเนี่ยฮะ มันควรหรือเปล่า มันควรหรือเปล่ามันควรหรือเปล่า เฮ้ยอันนี้จานยี่ห้ออะไรวะเนี่ยไหนดูดิ เฮ้ยยี่ห้ออะไรวะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหยี่ห้ออะไรวะเนี่ย มีทั้งจานมีทั้งเสาอากาศโอ้โห เขาไม่ได้ใช้กันแล้วเสาอากาศสมัยเนี่ยลูกพี่เอ้ยแล้วมันรับสัญญาณยังไงวะคุณผู้ชม ผมงงนานแล้วเนี่ย โอ้โห โอเคคุณผู้ชมก็วิดีโอนี้นะครับเราจะทำการ เอารถไถคุณปู่เนี่ยเอ้ยคุณปู่นะ เอาคุณปู่นะครับคุณผู้ชมครับไป ลุยไถนาสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะคุณผู้ชมครับแน่ ผมจัดมาเลย2คันนะผม แล้วก็อันนี้มันยี่ห้อเดียวกันใช่หรือเปล่าว้ายวันโหวเหมือนกันเอ้ยไม่ใช่คนละคันคนละคันคนละรุ่น แต่ก็ยกรับนะ ว่ากันไปนะก็ยกรับแล้วก็ผมก็จะทำการ เอาผานนะผมมีผานมาใหม่ด้วยนะคือตอนแรก คือเราจะใช้ผาน10ตัวนี้ก็ได้นะแต่ว่า รู้สึกว่าผมจะ ติ๊กผานตัวหนึ่งมามันจะเป็นผานแบบว่า เฮ้ย อ้าวมันอยู่ไหนอะแล้วมึงไม่เห็นนะ เอ้า แล้วผมติ๊กมาแล้วทำไมมันไม่มีล่ะเอาโห เอาแล้วมันไปอยู่โหมดไหนอะคุณผู้ชม มันไปอยู่โหมดไหนอะ เอาเฮ้ยปากคายโอ้ย ไม่ใช่ เอ้ยแล้วมันไปอยู่ไหนอะโอ้มึนยิบหายเลยเว้ยเดี๋ยวดูในดาวน์โหลดก็ได้ นี่อันนี้ มันจะเป็นผานแบบว่า ผานเท่าไหร่วะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ผาน14ก็มีเหรอวะ เฮ้ยสามารถปรับได้คุณผู้ชม ปรับความเอียงได้นะครับโอ้เอียงมากเอียงน้อยผมเอาเอียงมากเลยละกัน ผมมีตัวถ่วงด้วยนะครับว้าใส่หินไปด้วย <laughs> ไม่ใช่หินด้วยวะ ไม่ใช่หินเล็กน้อยโอ้ โหผาน ทำไมผานมันเป็นสีเทาอย่างเงี้ยมันเป็นหินหรือเปล่าวะเนี่ย ผมว่าไม่น่าจะใช่ อันนี้นั่นเนี่ยเอ้า โอ้โอ้ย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  จะพังแหล่ไม่พังแหล่อยู่เดี๋ยวโอ้ จะพังแหล่ไม่พังแหล่อยู่จักอะไรของมันเนี่ย ต่อพวก นี่ผ่าน14นะคุณผู้ชมผ่านตัวนี้บรรยากาศแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราต้องใช้ผ่าน14แล้วกันนะก็ยกหลับมา เอาละใส่หินเข้าไป ปึ๊บสตาร์ทเครื่อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดูดิ อันนี้เป็นการวาดนะคุณผู้ชม โอ้ไม่ใส่ทรงใส่สีไปด้วยนะครับ ก็ถือว่ามองไกลๆมันก็สวยอะเนาะ มีให้ติ๊กด้วยนะครับนี่ ติ๊กเปิดประตูได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับมา ไม่ธรรมดาชะเอ้ย ไปครับ นี่โอ้เสียงดังมาก เดี๋ยวเราจะทำการ ไหนดูที่เรามีโรเบตหรือเปล่าครับคุณผู้ชมครับมา วันนี้เราตีมสีแดงครับคุณผู้ชมครับเราตีมสีแดงครับคุณผู้ชมครับเราก็จะใช้เป็นรถ สีแดงแล้วกันนะคุณผู้ชมครับ ผมจะใช้เป็นรถสีแดงแล้วกันนะครับ ผมจะใช้เป็นรถสีแดงแล้วกันนะผม อันนี้เราเอาล้อเดียวพอเราไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่าไม่น่าจะได้ลากหนักอะไรนะคุณผู้ชมครับ ประมาณนี้ ตีมสีออกเลือดๆมันประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณไหนดีวะ เดี๋ยวออก ประมาณนี้แล้วกันเนาะคุณผู้ชมเนาะ นี่อุ้ยอันนี้เอาสักสีแบบว่า นี่ เอาตัดกันหน่อยก็ได้สีส้มอุ้ยสีส้มไม่ดีว่ะ สีเหลือง สีเหลืองก็ได้สีเหลืองก็ได้ อันนี้สีขาวนี่สีเงินเงิน สวย <laughs> แต่งไปมั่วนะครับผมนะ <coughs> โอเค ปึ๊บเดี๋ยวเราจะ เอาหางนะคุณผู้ชมครับ เอาหางที่แบบว่ามันลากรถได้นะ ก็ลากได้ทุกอันนะเนาะ นี่ตีมสีแดงมาเลย ติ๊กไปติ๊กไป วันนี้เราลากสองคันก็พอนะคุณผู้ชมครับ เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเฮ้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 ย อ๋อวางลงไป พัวนี่ แม่ถ้าเราไม่มีไอ้นี่นะ <coughs> ถ้าเราเขาเรียกว่าอะไรวะ ถ้าเราไม่มีมือยกพลังวิเศษนะโอ้โหยากลำบากครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับเรามาในสีแดงครับวันนี้ เอาละ เปี้ยงนี่มันต้องมาดูกันเลย ผมจะถอยหลังขึ้นแล้วกันนะคุณผู้ชม คือผมไม่รู้นะว่าผาในตัวนี้มันจะไถยังไงนะผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะผม อันนี้คือครั้งแรกเลยนะผม โอเคเฮ้ยแม็กมันสวยดีว่ะเนาะดูดิ ลายอ่ะมันสวยดีอ่ะ คราวนี้ผมจะเดินหน้าขึ้นนะครับ มึงสตาร์ทไปเถอะผมวิ่งออกแล้ว <coughs> สตาร์ทไปเถอะ ผมไม่รอแล้ว <coughs> โอเค เอาเฮ้ยดับเครื่องนี่ไม่ได้สตาร์ทไอ้บ้าเลย ล็อก นี่เรียบร้อย ไปกูยอมไป อันนี้มันกี่โมงกี่ยามแล้ววะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ กี่โมงแล้ววะ มันดูมืดๆอ๋อบ่ายโมงบ่ายโมงพี่มืดขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยโอ้โห ฝนจะตกฟ้าจะร้องจะได้ไปเห็นหน้าน้อง อยู่แล้ว ถอยก็ไม่ได้เดินหน้าก็ไม่ได้อะไรครับเนี่ย แล้วมันขับเคลื่อน4 ล้อด้วยนะประเด็นอะ โอ้แล้วล้อแบบว่าโอ้โหมันหมุนแบบเป็นธรรมชาติมากเลยอะ ดูดิมันหมุนแบบเป็นธรรมชาติจัดเลยอะ อันนี้มีเกียร์เป็นเกียร์อะไรวะเกียร์ออโต้เหรอ โอ้ยบ้าเอ้ย ขออนุญาตแล้วกันนะ ผมมีพลังวิเศษนี่ฮ่าฮ่า โอ้พลังวิเศษยังช่วยอะไรไม่ได้เอาแล้วอันนี้มึงห้อยตกแต่งตกแต่งทำไมมาเลยเฮ้ย เดี๋ยวนะ มันห้อยตกแต่งตกแต่งทำไมเนี่ย พลังวิเศษมันก็ช่วยอะไรไม่ได้พัว โอ้ย พัว ใส่ไปดิ พัวโอ้ย อะไรวะเนี่ย โอเคหลุดได้หลุดได้ ใส่ไปใส่มา โอ้จะมาติดอะไรอีกเนี่ย อ๋อ เร็ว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 เดี๋ยวมันจะติดอีกเดี๋ยวมันจะติดอีกเร็ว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  เร็ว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 มันต้องมาตกคนนี้ผมบอกแล้วว่ามันต้องมาตกคนนี้จริงๆคุณผู้ชมนี่เลย มา มาเลยไปเลย ไปไปไป โอเค ไปไปไปเดี๋ยวเอารถลงกันเลยครับถึงแล้วครับผมย้ายมาประมาณ500 กิโล ไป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 โอ้โหประตูไม่มี ก่อนมันจะสตาร์ทติดนะคุณผู้ชม เรามาอยู่ที่ เขาเรียกว่าอะไรวะ แปลงนาหากินก็ว่าได้นะครับผม ปูนาขาเกตัวใหญ่ต้องไม่มีนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้ยแสบแต้หูซะเหลือเกิน จะไปมันแรงจังวะรถไถบรรปู่จริงไหมเนี่ยฮะ โอ้ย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  เอาแล้วเอาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบไปเกือบไป เกือบไปโอ้ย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  โอ้ว้าวโอ้โอ้ว้าวก็มันเอียงนี่นะเอ้ยไม่ใช่โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยซูมก่อนเอ้ยซูมแล้วเอ้ย เอาอยู่เฉยคุณผู้ชม อยู่เฉยเลย อะไรวะวิ่งมาดีๆแม่งอยู่เฉยเลยเมื่อกี้ เปิดไปไปโอ้โหลมชิบหายเลยเนาะคุณผู้ชมเนาะ มันลมจัดรัสเซียเลยเนาะคุณผู้ชมเนาะ ไปไป นี่ไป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 ครับไป นี่เลยนาแปลงนี้เลยโอ้ว้าวรถไฟมีรถไฟมาด้วยครับนี่เรามีที่ดึงพร้อมนะครับผมติดเราก็ดึงครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาลองไอ้นี้พร้อมกันนะคุณผู้ชม โอ้เสียงสตาร์ทเครื่องนึงทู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  เสียงสตาร์ทเครื่องนะ ไปไป ไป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  ลูดลูดลูดนี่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  เจอผมลูดไปดิ เจอผมลูดไปเพี้ยเอา พัวเอาพัวเอาเจอผมลูดไปดิเป็นไงล่ะ เอาละมาเดี๋ยวเรามาลองไถดูกันนะครับ โอ้โห ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าไอ้อ๋อมันไม่ใช่ผานแบบว่า ผานแบบไถนะมันเป็นผานแบบเหมือนผานปั้นอ่ะโอ้ยโยม แต่มันเหมือนผานไถมากเลยนะ เป็นผานแบบว่าปั่นๆอ่ะผานแบบตีฟางให้มันเข้ากันอ่ะ ตีดินให้มันเละอะไรประมาณนั้นนะครับผม ไหนมันตีโคนหายปะ หายปะหายด้วยวะ หลบหน่อยพี่หลบน้อยหลบน้อย หลบน้อยหลบน้อย เอาละ ปึ๊บโอ้โหไอ้บ้าเอ้ยสองคัน เอาเร็วเอาเร็ว เอาเร็วยังไม่ทันอะไรเฮ้ยคุณดูคันเร่งที่ผมเหยียบดิ ดูดิแล้วสายมันดึงด้วยอ่ะ แต่ว่าเท้ามันไม่เหยียบนะครับ โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้ยมึงล้อไม่หมุนเลยเนาะไปแต่เสียงล้อไม่หมุนเลยเนาะล้อหมุนหน่อยดิ โอ้โหล้อไม่หมุนเลยอะอะไรครับเนี่ยล้อหมุนหน่อยล้อมันต้องหมุนหน่อย รถ อันนี้มีเสียงหรือเปล่าเนี่ย โอเคมีอยู่ นึกว่าวิดีโอไม่มีเสียงเกือบซวย เดี๋ยวกันนะมันทำไมจมวะ มือโอ้โหมันอันนี้มันนากินรถหรือเปล่าเนี่ย ฮะนากินรถหรือเปล่าเนี่ยลูกพี่ นากินรถไปเนี่ย โอ้โห เอาเราไปเกาะกันอีกเอาโอ้ยหนอ นากินรถปะเนี่ยโอ้โห แม่งติดจังเลยเนี่ย ติดจังเลยติดจังเลยมันติดจังเลย ไม่ได้ไถสักทีอ่ะมันติดอยู่อย่างนั้นแหละนะครับผม เอาละเอา โอ้โห อะไรของมันวะน่ะ เอ้ยโอ้โหดูมันติดดิ นี่ยังพอไปได้อยู่นะครับ ติดจังเลยติดจังเลยเนี่ยดูดิอันนี้ขึ้นยัง ไม่ขึ้นเลยเนี่ย เอ้ย โอ้ยอย่าไปขึ้นเลยเนี่ย เอาแล้วกระเด็นแล้วกระเด็นแล้ว นี่แหละที่ผมชอบเนี่ยมันกระเด็นนี่แหละที่ผมชอบอะ ผมชอบมันให้มันกระเด็นแล้วคุณผู้ชม เฮ้ยเหรอ มันดูมันดีนะถ้ามันกระเด็นเนาะคุณผู้ชมเนาะ อืดเอาละ จวดจวดเอ้ย เดี๋ยวผมดันช่วยพี่เดี๋ยวผมดันช่วย โทษพี่โทษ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  เอาพี่ผมก็เอาตัวเองไม่รอดเหมือนกันเพ่ ผมเอาตัวเองไม่รอดเหมือนกันเพ่อะไรก็เพ่ พี่ เดี๋ยว ผมเอาตัวเองไม่รอดว่ะ ผมเอาตัวเองไม่รอดว่ะพี่เอ้ย ไม่ใช่มันเดินหน้ามันก็ติดดิมันเดินหน้ามาชนกันดิมันต้องถอยหลังดิไอ้บ้าเอ้ย โอ้ เดินมาชนช่างมัน ไป เดี๋ยวไปไถนาก่อนเว้ยไม่ได้ไถสักทีเลยเนี่ย มาไม่ก็จมอยู่อย่างนั้นแหละรู้ว่าจมก็ไถจะไถอยู่อย่างนั้นแหละ รู้ว่าจมก็จะไถอย่างเดียวเลยอ่ะ จะไถนาเนี่ยจะไถนาเนี่ย โอ้โหหลุมเยอะชิบหายเลยเนาะป้าเนาะนาป้านี่เนาะ โอ้โหลั่นจัดเลยว่ะคุณผู้ชม ลั่นมากเลยอ่ะเนาะ โอ้โห โอ้โหเป็นลั่นชิบหายเลยว่ะไถเอียงๆได้ปะ โอ้ลื่นมาเนี่ยลื่นมาเนี่ย ไถได้ด้วย โอ้โห ไถได้ด้วยนะ โอ้โหสุดยอด โอ้โห ลื่นจัดเลยอ่ะดูดิ โอ้ ดูเขาไถดิ ทำไมมันดูลื่นๆวะเนาะคุณผู้ชมเนาะ โอเคเอาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ ชิวๆแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ โอ้แย่เลยติดแล้วติดอีก